ในดี e A, ทากบวนนะครับราชามาชั่วโมงครึ่งรบกจากทว่รถไ และต่อไปนี้จเการสมาให้งานของอยูงตนรถด้วยค่ะ สถานีสายตาแจ้งสถานการบึเป็นสถาีต่อไปตามลำดัะถาีพโขนะการเลือกผลิต้ัณฑ์ของของขวผู้โดยสาร